รวมข่าวเด็ด เน้นข่าวดัง พร้อมทีเด็ดฟันธง ติดตามรับฟังกับ วัน ทู บอล ครบเครื่องเรื่องฟุตบอล ห้า นักเตะที่อนาคตหายวับจากฝีมือมูรินโญ่ คนแรกนูริ ซาฮิน มูรินโญ่เป็นคนดึงตัวนูริ ซาฮินมาร่วมทีมเรอัล มาดริดในปี สองพันสิบเอ็ด หลายคนเชื่อว่าดาวเตะทีมชาติตุรกีจะกลายมาเป็นซุปเปอร์สตาร์ของทัพราชาชุดขาว แต่ทว่ามูรินโญ่ไม่สามารถดึงพรสวรรค์ที่มีอยู่ในตัวซาฮินออกมาได้เลย คนที่สอง เชลซีทุ่มเงิน ยี่สิบหก ล้านปอนด์เพื่อดึงตัวฮวน กวาดาโดไปร่วมทีมเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันสิบห้า แฟนบอลสิงห์บลูเชื่อว่าเขาจะเป็นคู่หูในแนวรุกของเอเดน อาซาร์ แต่มันไม่ใช่แบบที่แฟนบอลหวังไว้เลย โชเซ่ มูรินโญ่ไม่เคยให้โอกาสเขาอย่างเต็มที่ จนสุดท้ายดาวเตะทีมชาติโคลอมเบียก็ถูกปล่อยไปให้ยูเวนตุสยืมใช้งาน คนต่อมา เซอร์กิโอ กานาเลส ในเวลานั้นเซอร์กิโอ กานาเลส คือหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามองที่สุดของเรอัล มาดริด แต่การเข้ามากุมบังเหียนราชันชุดขาวของโชเซ่ มูรินโญ่ในปี สองพันสิบ ความสามารถและศักยภาพที่เต็มเปี่ยมของเขากลับถูกกุนซือชาวโปรตุเกสมองข้ามไปแบบไม่เห็นค่า คนที่สี่ ฮวน มาต้า ตัวรุกทีมชาติสเปนคว้ารางวัลผู้เล่นแห่งปีของเชลซีได้ถึง สอง ปีซ้อนก่อนการกลับมาคุมทีมเชลซีรอบที่ สอง ของโชเซ่ มูรินโญ่ ซึ่งกุนซือชาวโปรตุเกสมีออสการ์เป็นมิดฟิลด์คนสำคัญ หลังจากนั้นมาต้าก็ต้องเริ่มต้นเกมที่มานั่งสำรองเสียส่วนใหญ่ในที่สุด เขาต้องระหกระเหินไปซบอกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแทน คนสุดท้ายอีเก้ กาซิยัส ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมชาติสเปนและเป็นตัวเก่าที่อยู่กับเรอัล มาดริดมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต่เมื่อโชเซ่ มูรินโญ่เข้ามาคุมทัพราชันชุดขาวตำแหน่งตัวจริงของกาซิยัสก็ไม่มั่นคงอีกต่อไป ทั้งคู่ไม่ค่อยลงรอยกัน และกาซิยัสต้องเสียตำแหน่งมือหนึ่งจนกระทั่งเขาย้ายออกไปค้าแข่งกับลีกฝอยทองแทน สนับสนุนโดย ฟีฟ่าหกเก้า ดอท คอม ถอนไว ได้ตังจริง เปิดยันบอลอบต แอดไลน์มาเลย แอดฟีฟ่าหกเก้า อย่าลืมใส่แอดด้วยนะ